เมื่อเร็วๆนี้ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน ร่วมกับสถาบัน Change Fusion ภายใต้มูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ จัดเสวนาทางวิชาการเรื่องกิจการเพื่อสังคม Social Enterprise ในประเด็นสิ่งแวดล้อม การศึกษา ศาสนา บ้านมั่นคง ธุรกิจบนฐานคุณธรรม และผู้ประกอบการทางสังคมรุ่นใหม่ โดยมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเช่น หน่วยงานและองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆกว่า สามสิบ คนเข้าร่วมเสวนา โดยมีนายอภิรักษ์ โกษโยธิน ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนางสาวนราธิปพุ่มทรัพย์ ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ร่วมการเสวนาเพื่อนำความคิดเห็นและข้อมูลจากการเสวนา ไปเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์และนำไปขับเคลื่อนให้เกิดประโยชน์ในการแก้ไข และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างเกื้อกูลกัน ให้เกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนของประเทศ และนำไปสู่ทางออกที่ยั่งยืนจากสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ในเรื่องของแนวนโยบายที่จะส่งเสริมกิจการเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise เนี่ยก็ถือว่าเป็นนโยบายหลักนะครับที่ท่านนายกอภิสิทธิ์แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยอยากขับเคลื่อนแล้วก็ทำงานร่วมกับ เครือข่ายของผู้ประกอบการ ธุรกิจเพื่อสังคมนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็ถือว่ามีอยู่บ้างแล้วนะครับในในประเทศไทยซึ่งใน เรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการผลักดันเพื่อจะได้มีการจัดตั้ง คณะกรรมการส่งเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาติขึ้นแล้วก็มีท่านนายกนี่เป็นประธาน แล้วก็ตอนนี้ก็มีการ หารือกันนะครับในกลุ่มคณะทำงานซึ่งก็จะมียุทธศาสตร์หลักสามเรื่องที่มีความสำคัญก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้เกิดกระแสการรับรู้ถึงบทบาทของกิจการเพื่อสังคมนะครับหรือ Social Enterprise ในการที่จะ สร้าง awareness ให้กับให้กับคนในเครือข่ายเพื่อที่จะส่งเสริมกิจการเพื่อสังคมในการที่จะแก้ไขปัญหาสังคมและก็สิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่สองก็คือในเรื่องของการสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันนะครับในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของการ สร้างความเข้มแข็งให้กับ กิจการเพื่อสังคมที่มีอยู่แล้วหรือแม้แต่ในอนาคตคนที่มีความสนใจนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่อยากเข้ามาทำงานนะครับในรูปแบบองค์กรที่เรียกกันว่าเป็น Social Enterprise เนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นยุทธศาสตร์ที่สองที่กำลังทำส่วนอันที่สามสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของการที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของการเข้าถึงในเรื่องของทรัพยากร ทางด้านเงินทุนซึ่งก็ต้องถือว่ามีความสำคัญนะครับในยุคสมัยใหม่เพราะว่าเนื่องจากว่าเรื่องกิจการเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise ยังเป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทยเพราะฉะนั้นใน กลุ่มที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาบันการเงินก็ดีหรือในเรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการเข้าไป สร้างเครือข่ายนะครับเพื่อที่จะให้การสนับสนุนในการที่จะผลักดันกิจการเพื่อสังคมที่มีอยู่แล้วหรือแม้แต่กิจการใหม่ๆเนี่ยให้สามารถที่จะเติบโตแล้วก็แข่งขันได้นะครับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม ศูนย์คุณธรรม สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนจำกัด โทร ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท moral center ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช